บรรยากาศที่แกแล็กซี่ครับ จะออกไปหน้าด่าน เราจะไปทาน Breakfast ที่เบ็ดเวิร์นครับ ที่เดิมเพิ่มเติมคือวันใหม่นะวันนี้ก็จะไปยัดเหมือนกันเมื่อคืนกินน้ำพริกท้องเสีย เสี่ยพาไปเลี้ยงเอ้าทุบแล้วเว้ยเฮ้ย เสี่ยใหญ่ใจดีแกแล็กซี่นี่ครับ ให้คุณ ไปกิน วัด ที่แรกนึกว่าจะได้อยู่แค่คืนเดียว บังเอิญ กัดฟัดจากหู เข้าห้อง ต่อได้อยู่ต่อครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนเดินทางออก ไปหน้าด่าน ที่เดิมๆเพิ่มเติมคือวันใหม่เดี๋ยวไปดูเบิดเฟือนวันนี้อีกรอบนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวครับบรรยากาศ นั่นก็กำลังสร้างนะ เยอะแยะเลย เนี่ย ต้องมีภาษาไทยกำกับ ขยะมาแอบทิ้ง มันก็เหมือนอยู่เมืองไทยเพราะติดชายแดน บางครั้งถ้าบ้านเรา ทำทางนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ถึงได้ แต่ถ้า ที่ดูถ้าถ้าทำบ้านคนบ้านเราก็จะติด การพนันขึ้นอีกเยอะ เพราะเข้าถึงง่ายอะ แต่ถึงไม่ทำมันก็มีออนไลน์อย่างให้มีเป็นข่าวกันนะ พนันออนไลน์มีทุกวันกับเรื่องยาบ้า ดูข่าวนี้ต้องเห็นสองอย่างนี้มาคู่กัน ติดยาบ้าเป็นบ้าทำร้ายพ่อแม่ แล้วก็ ไอ้นี่ก็ นั่นแหละคนฆ่า เกาะสมุยล่าสุด วัดไร่ขิง ก็ล่าสุดนะครับ ให้ดูฝั่งขาออกด้านนี้ คนดูแล้วก็ผ่านๆนะครับคนที่เคยมาเคยเห็น คนที่ไม่เคยเห็นก็ดู มันดูก็เดินดูที่เดิมเพิ่มเติมคือวันใหม่นิวอพาร์ตเมนต์เขาเนี่ยครับ คนคนมันก็อยู่น่าจะอยู่เต็มไม่งั้นมันก็คงอยู่ไม่ได้ นะ ก็ คือประเทศจีนประเทศใหญ่ คนจีน คนจีนเข้ามาอยู่ รถตุกๆบ้านเขา ทำเอกลักษณ์ไม่เหมือนบ้านเราของบ้านเรารถตุกๆเป็นสัญลักษณ์ที่โลกรู้จักเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวก็จะถึงหน้าด่านนิดๆหนึ่ง จะให้ดูบรรยากาศไปเบียดเบิร์นด้วยนะครับว่าเป็นยังไง เราจะนั่งชิดด้านอีกด้านหนึ่ง นี่หน้าด่าน ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วครับ โอ้โห
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วไม่ได้ดูหลังไม่ วันนี้ได้นั่งรูปแบบแท็กซี่ครับจะไปเบียดบัว
ใช่ไหม
เด็ดเนาะ รถวิ่งคนละด้านกับเรารถรถรถ
น่าจะมีทางม้าลาย
นึกว่าเขามีบีบแต่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ป๊อปป๊อปป๊อป
ใช่